บทที่สิบเอ็ดบทสุดมังคะาสุดตังเสวนาจพารานาปฏิิตาจดเสวนาปูชาจปูชนียังเอตัมมังคละมุตตังมาปฏิปฏิรูปะเทสาวาโสจ่าภูเพจก,กตาปุญญาตาอัตตะสัมมาปะเนิธิจะเอตัมมังคละมุตตังมาภาหุสันจะจะสิปัญจวิริยโยจัสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคะะมุตตังมามาตาปีโต มาตาปีตุปัฏฐานาปุตตาธารัสสะสังฆโหอาณากราจะกรรมมันตาเอตัมมังคารมุตตมังทานาจาธรรมจริยาจาญาตากานาจานาสังฆโหอานาวัชานิกรรมานีเอตัมมังคารมุตตมังอารติเวรติปาปามัชชาปาณาสัญญโมอัปมาโทจธรรมีสุเอตัมมังคารมุตตมังคารวโวจานิวาโตจาศันตุถีจักตัญยุตาการเลนะธรรมสาวนานตีตัมมังคารมุตตมังขันติจะโสวัต ขันติจัตโววะัจะสัตตา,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 าสามมานันจัทัสนางกาเลนะธรรมสะสักัจฉาเอตัมังคารมุตตมังเตตัโปจัพจามา,า,าจาริยานจอริยสัจจานะัาสานาังทิพานาสัจสิกิริยาจัดเอตัมังคารมุตตมังพุทธัสสะโลกั ธทมเมหิจิตตังยัตสานะกัปติอโศกังวิรัชังเขมังเอตัมังคารมุตตังมังเอตาทิ่สานิกัตวานะสัพพัททะมะปาราจิตาสัพพัททะโสติขัดขันติตันเตสังมังคารมุตตมันติบทที่สองบทส่วนรัตนปาปริศยากิติวิตังอิทาวะหูลาวาสเกสุวายังรัตนังปนีตังนาโมสังมังสังอจิตตทักขเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปนีตังอิเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุ ก้าย่งวิลาขังอัตตปานิตังยทนาคาสกัญญามุนิสามาหิตโตนาเตนะธรรมเนะสมาธิกินติอินทะปีธรรมเณรตระหนักปานิตังอิเตนะสัจนะสมบทีโหโต ยามพุทธเสโถดิารวันที่ยี่สิบจสมาธิมานันตานิกัญญามาหูสมาธินาเตนะสามโหนวิชติธรรมบีธรรมเมรัตนังปิตังเอเตนัสเจนะสุวัติโหตุเยปุคพาอัจฉสัสตามาสัทธาสตาริเอตานิยุกานิโหติเอทักีเนยะจักกาตสสะสาวกายเอเตสุทินานิมะหับภารานิธีธรรมีสักเเคัตนัปานิตังเอเตนัสเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตาจนะ มานาสทันเฮนานิการมีนโคปตะสาสานามีเตปฏิปตามัตตาวิไคหาอัรถาพุทธานิพุติพุทธาบารนีทำปิสังเกตนัตนาปณีตัเตนะสเตนะสวัตีโหโต้ทีน้าปุรานาณาวัตน์าวังนัทฐิสภาวังวิรัตติตายะเตเกให้วัสมิงเตยีนาปิชาอวิลูหิชันทานิพันธ์ติทีลายะธาธรรมยามปฏีโพอีทมปิสังเกตนัตนาปณีตังเอเตนะสเตนะสวัติโหโต้ บทที่ส3บสทสวดธรรมสหาสาวกอัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจายังอิตรลาปชาอตตะทันตัสสาโปสาสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวณขั้นทัพโพณะมาโลสหพโพมุนาชิตังอาปะชิตังกายิลาตถาปลูปัสสะจันชันตุโนบทที่สบทสวดเกียรติปุตสูตรภาสิตะมิทางเตนะพัคหวาทพระตาชาณตาปัสตอะอะหะลาหะตา ส,สัมาสัพุทธเทนะเอถาตุมเหมาอานุสสเวนะนะมาปรม,มะปารายะมาอาติกีลายะมาปะทะกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานยะะเหนะมาอากาละปาริวิตักเกณนะมาทิทีทนินาะนักขันติยามาพระระรูป,ปตายะมา สัมโนโนคะลุยะถาตุมเมหอัตนาวชาเนยยาถาอิเมธรรมาอากุศลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวินโย้าลาหิตาอิเมธรรมาสามาตาสมาธินาอหิตายาทุกขายาสวัตติอัฏตุมเมหิปชาเหเยยาถายถาตุมหอัตนาวชาเนยยาถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนาวัชาอิเมธรรมาไววิน วินยูปัสสันธาอิเมธมาสมัตตาสันมตินาอิตายะสุขายะสวัตติอัทธตุมเมหิอุปาสัมปัชภิวิหะเลยยาถาติบทที่สิบหาบทสวดอุปาเนยยสูตร อุปนิยติชีวิตามัปปมายงชาลูปันีตัสานะสันติตานาเอตังพระยังมาลันีเปข้ามาโนปุญญานิกายิลาถาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตามัปปมายังชาลูปันีตัสานะสันติตานาเอตังพระยังพระลานีเปข้ามาโนโลกามิสังปะชา้าเกสันติเปโข โยธากาเยนะสังยะโมวาจายะุยะยะ,ยะ,ยะุภะเจตาสาตาังตัสสาเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมาโนปกาโลติปุญญงธรมโมหะเวรคัติธรรมจาลิงธรมโมสุจินโนสุขามะอาวะหาติเอสานิสังโสรมเมสุจินเนนะ ทุกขาติงคันทัตติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจาติญถาปัญญาญะปัสสตีอาทะนิพินทัตติทุกขเอสามาโควิสุทิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัทะนิพินทัตติทุกขเอสามาโควิสุทิยาสัพเพธรรมานัตาติยาถาปัญญายะปัสสตีอัธะนิพินทัตติทุกขเอสามาโควิสุทิยาบทที่16บหกบวชสดับปัณกกาชาดก อปนกัตฐานะเมเกทุติยังอาหุตะกิกาเอตาทัญญายะเมทาวีตังคันเหยยะอปนกังพะผะหุงเวสารนังยันติปะาตานิวานิจจาอาลาบาลุกขดเจตยานิมนุษย์สาวพยัตติชิตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารนามุตตะมังเนตังสารนามาคมาสภะทุกขาปมุตติโยจักพุทธันจักธรรมบัญจัสังคันจักสารนังขโตจตารีอริยสัจจานิสามปัญญายะปัสติ ทุกขังทัทุกขาสามุป,ปาทางทุกขัสสะจะอติกามังอริยันจะอัตถังขีกลางทุกขูปัสะมัคคามินางเอตังโผงสารนานเขมังเอตังคาสารามุตตังังเอตังสารามาคามาสภะทุกขปะปมุจติบทที่17บทสวดทัตเทกันตาคาถา,าอาตีตังนานาวาคาเมยยะนาปิังเอนาคาตังบุคคลไม่ควรหาหนึ่งถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรุ่วงกับสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาธาติมต ตีตามปาหีนันตันนันตังอัปันตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอนยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมัาตถาตถาวิปัสติอสังหีรังอสังคุปังตังวิธานนมุพะรูฮเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทางปัจจุบันไม่งอนแงนไม่กอนแคนในธรรมนันได้บุคคลนั้นคือเจริญรับนั่นเนื่องให้ปลุกโรงเถิดการเชวากิจจะมาตัปปังโกชัญญามนางสุเวพึงทำความเพียนเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่ง นาฮีโนสังคารันเตนะมหาเสนนามัจจุนาเพราะว่าความผัดเทียกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริม,มาตาปิงาโหรัตามาตันทิตาตังเวพตเทกะรัตโตตีสันโตอาทิกาเตมุนีตีธามุนีผู้สงบย่อมเรียบ,บุคคลผู้มีบตีอยู่อย่างนี้มีความเพียรนไม่เกียจการทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่า ผู้มีราตีหนึ่งจะเดินด้วยประการชนิแลบทที่18บทสวดพินหาปัจจวิคณะปาถาชาลาธรรมโมมหิชาลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาทีธรรมโมมัหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้วราณะธรรมโมมหิวรณานางอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สพเพหิเมปีเยหินะว่านาปีหินานาภาโววินาภาโว เราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพาจากของละของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกามาสะโกมาหิกรมมาทายาโทกรมายโยนี้กรมมาพันธุกรมมาปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมมังกรตสามีกันละยางวาปาปักกลางวัตสาทธายาโทภวิสามีเราทํากรรมันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เทวังอัมเหหิอภิหานปจวีกิตาพางเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดบทที่19บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาลูกขบปตตาจันนิทุกขาพยาปัตตาจันนิพยาโสกบปตตาจันนิโสกาหตสุสัพเพปีนานิโนเนตาวตาจะอัมเหหิสัพพาตาปุญญาสัมปะทางสัพเพเทวนุโมนทานตุสัพเพสัพพาสัมปะติสิทธิยาทานังทัตุสัทธายาสีลังลักัณตุสัพพาดา ภาวนาพิรตาโหตุขาจันตุเทวตาคตาสเพพุทธาผรัปตาบัจิเงนาจัตยังพลังอรหันตานัจเตเชนะลาขังพันธามีสภาวโสบที่ยี่ส0บทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมายังปฏิทานคาถาโยพานามเสยาเทวตาสันติวิหารลาวลาวศีนีปุเปคาเลโพธทิคาเลตาหิงตาหิงตาธรรมธทาเนนาภาวันตุกุชิตาสดิงกาลโณเตถาวิหารมันทะเล เถระจะมามนานนาวากาจ่พิขาวโสารามิกาธานาปะปะปฏิอุปปสาสกาคามาจาเทสานิขามาจะอิสลาสปานาปูตาสุขิตาพระวันตุเตกลาุทชาเยปิจะอันทักสัมเพาวาวาสังเสรทชาตาอาัทธาโวปปาติกานิยานิกังธรรมะว่ารังปัถิตจะเตสเพปิดทุกขัสาการโลตุสังขายาง ชาตูตีลังาตังธัมโมธัมมัทัลาจกปุภาลาสังโฆโหตูสามะโควะอัฏฐายะจกหิตายะจาอามเหรักขาตูสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพูดทิงสัปปาปุลเนยา,ยามะธัมเมอริยปะเวทิเตบทที่21บ,บทส่วนสภาพปัิทานคาถาท่านธรรมายาปฏิทานคาถาโยพานามเสปุญยัสิธานิการตสายานัญญานิกาตานิเมเตสัญจจภากาีโนโห โตูสตานันตาปามานากาเยปิยานภูนาวันตาจาไมหังมาตาปิตาทะยโยทิฏฐาเมจาปายาทิฐาวาอันเยมะตาเวลิโนสัตาติทันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกาปัจเจกัตตุวโวกาลาสะ สังสารันเตภวาพาเวยาตังเยปฏิทานมีมอนุโมทัตุเตสายังยเยจิมังนับปชานันติเทวาตวเตสังนิเวทยุงมะมะยาทินานานาปุญญานางอนุโมทนาทนะเหตุนาสัพเพสัตาสทาโหตุอเวนโนสุขาชีวิโนเฟมัปปะทันจปะปปโณตุเตสาสาสีนาตาังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่ซีสุสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญนี้ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและปิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นเลยแม้ไม่ได้เห็นแต่สัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีวิตกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าแระขันหนึ่งและขันสี่ ขาวเทลียวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของพระเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้ทง,หทงหลายที่พระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังดีอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะฐานาอนุภาพแห่งความเพียรอน,นิสงแห่งการบูชาพระรัต,รตนตรัยด้วยการศาศาญญาสารยายบทสวดบทสวดมนพระสูตรพระปฏะิ์และพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขส,สวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าเจ้าขอให้พจัดทุกไฟท,ทั้งครัวขอให้ข้าเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอด้วยเทพเทวดาทั้งหลายบปรอนุโมทนานในการสวดสารยายมน์และธรรมบ้าเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วบนอรยยขอให้แก่ข้าเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไฟลีพินาสโดยบุนีสมเด็จสัง พระธยญสังวรวัดประวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปะดิษ์และคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินสาธุบุญกุศล <c oughs> ของว่ชาจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์ เจริญิดาาภาวนาขอน้อมถวายเป็นผู้ทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จะส่งถึงผู้มีเจตสัทธาร่วมส่วนมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปปอดัยจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะตงกศักดิ์และมารทั้งหลายสมบูรณ์ด้วยพระด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จนะครับการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาและ,จะเจริญด้วยการตุราพิทรในทั้งสี่คืออายุวันนาสุขขาพร,ราเทิน ขออนุโมทนาบนุญกับครอบครัวญาติศิษย์ทุกท่านสาธุ